สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นวิ่งล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแนวทางหวยรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2565 นี้นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นวิ่งล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สูตรคำนวณของเรานะคะท่านผู้ชมเอาตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่1บวก1คงที่นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะหลักร้อยบนนะคะเลข0 0บวก1ได้1ได้เลขเด่น1นะคะท่านผู้ชม1บวก1นะคะได้2จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก92สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น วิ่งล่างในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมคำนวณได้นะคะเลข1และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ92เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะเลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้วนะคะ92เรามารับชมกันต่อนะคะหลักร้อยบนเลข1 1บวก1นะคะได้2ได้เลขเด่น2 2บวก1นะคะได้3จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก30สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2และเลข3ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ30เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก30สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยบนนะคะเลข3 3บวก2นะคะได้5ได้เลขเด่น5นะคะท่านผู้ชม5บวก1นะคะได้6จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก57จะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะท่านผู้ชมเลข5และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ57เพราะฉะนั้นในงวดนี้สำหรับตัวเลขเด่นวิ่งล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะเลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้ว57เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยบนเลข5 5บวก4นะคะได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1นะคะได้10ได้เลข0จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก07 สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9และเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ07เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะเลข0ในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลัก10ล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้ว07นะคะท่านผู้ชม07นี้คืองวดประจำวันที่1มีนาคมที่ผ่านมาจากสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่16มีนาคมนะคะท่านผู้ชมทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นวิ่งล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมเราสังเกตได้ว่าถ้าเรา จะทำการคำนวณหาเลขเด่นเฉพาะเดินบนของเรานะคะเลขเด่นการคำนวณของเรานี้ทั้งหมดนี้จะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชมสำหรับรางวัลที่1นะคะท่านผู้ชม เลขเด่นการคำนวณทั้ง2ตัวเลขเด่นนี้จะมาในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า สำหรับ4งวดที่ผ่านมานี้นะคะท่านผู้ชม5งวดที่ผ่านมานี้นะคะท่านผู้ชม เลขเด่นการคำนวณของเราทั้งบนและล่างก็เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม อย่างเช่นงวดนี้นะคะเลขเด่นการคำนวณเลข1และเลข2นะคะท่านผู้ชมเลข1ก็เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมและงวดถัดมาเลข3ก็เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยงวดถัดมาอีกก็เลข5นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลัก10ล่างด้วยนะคะท่านผู้ชมในงวดนี้ก็เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างของเราก็เลข9นะคะจะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมก็เดินมาทั้งบนและล่างเลยนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าข้างบนก็จะเดินมาในตำแหน่งของหลักร้อยหมดเลยนะคะท่านผู้ชมก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะก็ขอให้สังเกตไว้นะคะท่านผู้ชมเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างนี้ก็จะเดินมาในตำแหน่ง ของ ข้างล่างและข้างบนด้วยนะคะท่านผู้ชมจะ หางวดที่ผ่านมานี้นะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็ ไม่ทราบว่าจะเดินมาข้างล่างหรือข้างบนนะคะ ก็สำหรับการคำนวณของเราแล้วก็เราสังเกตได้ว่า ตัวเลขการคำนวณของเราจะเดินมาในตำแหน่งของหลักร้อย4งวดที่ผ่านมาแล้วนะคะท่านผู้ชมยังไงก็ ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะท่านผู้ชมเรามารอลุ้นกันนะคะ แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่16มีนาคมนะคะสำหรับสูตร คำนวณของเรานี้ก็เดินเฉพาะวิ่งล่างเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเรามารอลุ้นกันนะคะ หลักร้อยบนนะคะเลข9 9บวก6นะคะ15 15ได้เลขเด่น5นะคะท่านผู้ชม5บวก1นะคะได้6จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรวิ่งล่างของเราทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข5และเลข6นะคะท่านผู้ชมจากแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดประจำวันที่16มีนาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข5และเลข6นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ